วันนี้มาดงเห็ดนะคะแถวบ้าน ให้ดูใกล้ๆเนาะ อันนี้เป็นเห็ดร่มนะคะ ทานได้ อันนี้ไข่ชนเห็ด อันนี้ไข่ชน อันนี้ขึ้นใช่ไหม นี่ก็แอบขึ้น ช่วงนี้จะเป็นหน้าเห็ดนะคะ เห็ดในยุโรปจะขึ้นมากมาย ดงเห็ดผึ้งก็มีนะคะ เราชอบเห็ดร่ม กำลังอ่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปชมดงอื่นนะคะ